สวัสดีค่ะ ชุดนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่นะคะ เวลนะคะ ขอบ 18 6 รูสวยๆ แบบไม่ล้นนะคะ
เฮ้ยลองดูก่อนแล้วถ้าดี
นี่สวยๆนะคะล้อใหม่ยางใหม่ขอบ 18 สวยๆนะคะ แบบไม่ล้นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวไปลองรถให้ลูกค้าก่อนนะคะ นี่สวยมากๆเลย คันนี้ล้อเปลี่ยนล้อใหม่ป้ายแดงนะคะฟอร์ดนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ อีกคันลูกค้ารอเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ขอบ 14 นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮพยังตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ add ไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ต่างจังหวัดจะส่งได้ทั่วไทยนะคะ มาที่ร้านติดตั้งฟรีค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ